โยมจะถามเลยไม่มีใช่ไหม
มี จริงๆเขียนเข้าไปแล้วนะฮะให้หลวงพี่ไนท์อ่านได้ไหมครับ
อ้าว เอาเลยถามเลย
เดี๋ยวนะฮะ เมื่อกี้หลวงพ่อพูดถึงมรณาสันนวิถีนะฮะเมื่อกรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์คตินิมิตอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ผู้ที่ฝึกสติ รู้ชัดในขันธ์ธาตุอายตนะอินทรีย์สัจจะและปฏิจจสมุปบาทที่ฟังมานมนานแล้วเนี่ยนะฮะ จะสามารถเปลี่ยนอารมณ์ที่ปรากฏนั้นได้หรือไม่ เช่นคตินิมิตอารมณ์เป็นวิมาน จะกำหนดอย่างไรให้เป็นภพที่ปฏิบัติเพื่อพระนิพพานครับ
เนี่ย เมื่อคืน ถามคืออย่างนี้ ในขณะที่กรรมคตินิมิต ที่บอกว่าหรือกรรมอารมณ์กรรมนิมิตคตินิมิตที่เป็นไปในมรณาสน ในมรณาสนการเนี่ยมันการใกล้ตายเนี่ยมันนับได้หลายการนะ บางทีไม่ใช่จดจ่อทีเดียวบางทีเป็นตั้งเป็นวันก็มี7 วัน 8 วันก็มี นิมิตเหล่านี้ปรากฏได้หมดนะ บางคนปรากฏแล้วไม่ตายก็มียังไม่ตายก็มีมายกตัวอย่างนะ เรามาเคยเล่าไปมั้ง
พ่อของท่าน
เคยเล่าแล้ว แล้วเล่าซ้ำอีกทีหนึ่งมีโยมท่านหนึ่งตายไปแล้วเนี่ย เอามาเล่าได้เพราะอา มาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อ๋อโยมคนนี้เห็นนิมิตนรก
ก็คือ โยมคนนี้เป็นผู้ศึกษาธรรมะเป็นฆราวาส
สอน
เป็นฆราวาสสอนธรรมะแหละว่างั้นเถอะ ฆราวาสที่สอนธรรมะนี่แหละสอนเก่งมาก เก่งบาลีมากอะไรมาก มีลูกศิษย์เป็นพระก็เยอะเป็นโยมก็เยอะ ทีนี้คนที่รู้ธรรมะเนี่ยมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยเขาเรียกมานะเด่นทิฏฐิเด่นอะไรเงี้ยนะ จะเป็นแบบนี้ โดยเฉพาะก็คือว่าตนเองมีลูกศิษย์ลูกหาด้วยแล้วก็เนี่ย แต่กับพระเวลาไหว้พระก็ไหว้แบบนี้ ไหว้พอเป็นพิธีเพราะไอ้ความที่มาอหังการมามังการค่อนข้างเยอะ พระก็รู้ก็ งั้นถ้าพูดเรื่องบาลีเนี่ยแม้พระก็สู้โยมคนนี้ไม่ได้ เก่งบาลีจริงๆก็เรียนจริงๆจังๆว่างั้นเถอะ เรียนจริงๆจังโอ้โหทำ ด้านบาลีด้านอะไรต่างเก่งมาก ก็บอกเวลานั่งคุยปุ๊บปุ๊บก็นั่งคุยกันธรรมดาโอ้ท่าน ผมสวดมนต์ทุกวันนะ ว่างั้น แล้วก็ ยอมกลัวตายไหมไม่กลัว เคยคุยไงไม่กลัวตายหรอก <coughs> ผมทำดีไว้เยอะ มั่นใจในกุศลว่างั้น เนี่ยอยู่เงี้ยแต่อัตตาตัวตนเต็มไปหมด ความเป็นอัตตาตัวตนเต็มไปหมด พระทุกคนก็รู้แล้วโยมคนนี้ มาก็นึกในใจคุยกันยังไงดีก็คุยรู้จักธรรมดา นี่มีอยู่วันหนึ่ง แกก็ขับมอไซค์มาหามาที่วัด เข้ามาถึงเอ๊ะไม่เหมือนเดิมแล้วเหงื่อแตก แล้วก็นั่งกับพื้นก็ประนมมือมือยังสั่นอยู่งี้เลย ก็ถามโยมเป็นอะไรบอกท่านเอ๋ย ผมไปหาพระมาเนี่ยผมนึกถึงท่านตลอดแต่ท่านต้องแก้ปัญหาให้ผมได้แน่นอน มาก็ถามมันเรื่องอะไร ก็บอกว่าเนี่ยเมื่อตอนกลางวันเนี่ย แกก่อนจะไปสอนไปบรรยายธรรมะเนี่ยแกก็นอนไง พอนอนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับมันวุบเลยตัวแกเหมือนเป็นลมอะ วูบลงอย่างเงี้ยแล้ว ก็มันก็เหมือนหมดสติไปเลยความรู้สึกแข็งแล้วแข็งทั้งตัวแล้วก็หมดสติไปเลย แล้วแกก็ มี3คนมายืนอยู่โอ้โหตัวอย่างใหญ่เลย พอมาถึงเสร็จก็มาจับแก2คนนะจับที่แขนซ้ายแขนขวาจับตรงไหล่เนี่ยแล้วก็ยกแกขึ้นมา แกก็ดิ้นสู้ใหญ่ ร้องร้องร้องดิ้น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  แกก็ถามจะเอาแกไปไหนแกบอกไม่ต้องพูดว่างั้น ทีนี้แกก็เลยดิ้นดิ้นแล้วแกก็เลยมองตัวเองในขณะนั้นเนี่ยแกบอกโหแกตกใจแทบช็อก มันไม่ใช่ตัวของแกเองไงเป็นร่างกระดูก แต่เป็นกระดูกโปร่งแสงไม่มีเพศภาวะ เป็นกระดูกขึ้นมาอย่างเงี้ย ตัวแกเป็นกระดูกเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เห็นตัวเองเห็นเป็นกระดูกทั้งหมดเลยแกก็ตกใจ แล้วแกก็ร้องขอชีวิตว่าเดี๋ยวขอบอกว่าขอบอกเมียและลูก อีกคนนึงก็บอกไม่ต้อง เสียงดังเสียงใหญ่ไม่บอกไม่ต้องแล้วก็ลากแกไป ตัวแกไม่ติดพื้นก็ลอยไปอย่างเงี้ยแต่3คนนี้คนหนึ่งนำหน้า2คนจับซ้ายจับขวาแกก็ลากแกไปเงี้ยตัวแกก็ลอยเลี่ยๆไปกับดินเงี้ย แกเหลียวซ้ายแลขวาเหลียวตัวแกเป็นร่างกระดูกอย่างนั้นเนี่ยแกตกใจมากเลย เหลียวซ้ายแลขวาเหลียวซ้ายแลขวา ก็เจอคนรู้จักแกตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีใครสนใจกันเลยเพราะเป็นกลางวันด้วยนะ แกเห็นคนอื่นแต่คนอื่นไม่เห็นแก ลากนั่นแหละตลาดจังหวัดสุพรรณเนี่ยลากไป ลากไปเรื่อยๆๆๆๆทีนี้ก็ไปถึง พระเจดีย์ แกก็คิดไม่ออก แกเห็นพระเจดีย์ก็คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงแล้วไปผ่านวัดนึงที่แกสอนนั่นแหละ แกก็เลยนึกถึงหลวงพ่อที่วัด แกบอกว่า ขอไปกราบลาหลวงพ่อก่อน อีกคนนั้นบอกไม่ต้อง แล้วก็ลากออกนอกถนนไปเลยทีนี้เลี่ยไปกับต้นไม้กับใบไม้ ไปเลย ไปก็ไปเจอไอ้ภูเขาสามลูก สามลูกอย่างใหญ่ตั้งงานเลยเขาสามลูกนี่ แล้วก็มีเปลวไฟลุกขึ้นปุ๊บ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 ตลอด ไม่จะตอบปัญหายอมฉลกได้ป่ะเดี๋ยวค่อยๆไปนะตรงนี้ ทีนี้ก็พอไปถึง ตรงนั้นไปเสร็จเขาก็ไปอันนี้เล่าอย่างรัดก็คือไปถึงแกเล่าไปก็เหงื่อแตกเต็มตัวเนี่ยแล้วก็จับ แล้วก็แกก็เห็นในตัวเหมือนแกเลยอะที่เป็นร่างกระดูกโปร่งแสงอย่างเงี้ย โอ้โหลอยข้ามหัวแกไปนั้นมันดูดลงในนั้นน่ะในภูเขาสามลูก นั่นน่ะ ไอ้สามคนก็ไม่พูดอะไรพอถึงตรงนั้นไปเสร็จมองหน้ากันไปเสร็จก็ปล่อย พอปล่อยแกสักพักหนึ่งตัวแกก็ค่อยๆลอยขึ้นไปแต่มันไม่เร็วเหมือนไอ้พวกนั้นโดนดูดลงไปอย่างเร็วมันค่อยๆลอยก็ม้วนม้วนแล้ว เนี่ยม้วนตีลังกาอย่างเงี้ย แกก็ มือสั่นอย่างเงี้ยกระดูกแกก็ไปเกาะไอ้ตรงนั้นไอ้เกาะไอ้ตัวภูเขาอะ ภูเขาที่เป็นหน้าผาเนี่ยเกาะไว้ได้พอดีเลย แกก็เกาะอยู่อย่างนั้นแหละเกาะอย่างแรงเลยแกกลัวจะตกลงไปไง ร้อนก็ร้อนว่างั้นนี่พอเกาะไปได้สักพักหนึ่งแกก็ แหงนไปข้างหน้า มาทีละ5มีทีละ10เลยไม่เคยหยุดเลยที่ถูกดูดลงไปในนั้นน่ะฟุบฟุบฟุบตลอด ข้ามหัวแกไปถูกดูดลงไปในหลุมในเขาในภูเขาสามลูกชนกันอย่างเงี้ย แกก็เลย อยากจะดูข้างล่างมันเป็นยังไง แกก็เกาะอย่างนี้ก็มองลงข้างล่างนี้ โอ้โหว่างั้น โชว์แขนร้องกันหวีดหวิว ไฟ ไหม้อยู่อย่างนั้นแหละ โอ้โหทีนี้แกกลัวอย่างมากเลยแกกลัวจะตกแกก็เกร็งอย่างแรงเกร็งเกร็งเกร็งอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ แกกลัวที่จะตกลงไปไงพอสักนานมากเป็นหลายเป็นชั่วโมง แกได้ยินเสียงพระเรียกแกเรียกชื่อแก เรียกฟุบเงี้ยแกก็วุบหายไปเลย หายวุบเขาใจแกชื้นขึ้นมาเลยพอถูกพระเรียกนะ เรียกชื่อแกเลยว่างั้นเถอะ ใจแกก็ชื้นขึ้นมาทันที แล้วก็ ฟุบ มารู้สึกตัวอีกทีนอนแข็งอยู่บนบ้านกระดิกมือก็ไม่ได้ น้ำตาไหล ไหลไหลอะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น อะไรนี่ไม่เคยรู้เลยชีวิตทำไมเป็นอย่างเงี้ย แกค่อยๆกระดิกมือกระดิกมือกระดิกมือแกบอกณบัดดลนะคิดถึงท่านเลย ลุกได้จะไปหาพระรูปนี้แหละ แกไม่ได้ศรัทธามาเลยนะแกอยากหาคำตอบแกอยากหาคำตอบ แล้วพอสักพักหนึ่งเริ่มขยับมือได้ขยับเท้าได้ขยับเลยนั่นแกลุก แล้วก็จับมอไซค์ขับรถ พอมาเบ็ดเสร็จแกปกติแกจะนั่งคุยเสมอกับพระนี่นั่งกับพื้นประนมมือ ท่านช่วยผมด้วยผมควรทำยังไงดีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับผมไม่เคยเลย ไม่เคยเลยในชีวิตมันอะไรเกิดขึ้นนี่แปลว่าอะไร อามาก็บอกอ๋ออย่างนี้เขาเรียกมรณาสนการโยม เนี่ยคือการใกล้ตายโยมมาใกล้ตายแล้ว นี่คือคตินิมิต ที่โยมจะไปเกิด เอาแล้วผมจะเปลี่ยนยังไง <laughs> นี่มันตรงกับประเด็นที่โยมฉลกถามก่อนนะว่าจะเปลี่ยนยังไงนี่จะเปลี่ยนนิมิตก่อน ก็บอกครับผมบวชดีไหม เกี่ยวไม่เกี่ยวเรื่องบวชหรือไม่บวชมันเกี่ยวกับเรื่องรู้หรือไม่รู้ มันเกี่ยวความเข้าใจหรือไม่เข้าใจแล้วงานเนี้ย นี่เป็นคตินิมิต มันเปลี่ยนได้ไหมนิมิตได้บอกเปลี่ยนได้ เพราะนิมิตเหล่านี้มันฝัง แปลว่าปปัญจสัญญาอกุศลสัญญาของโยมกรรมที่ทำไว้เนี่ยมันให้ผล แต่จะเปลี่ยน โอ้โห ทันหรือไม่ทันเป็นเครื่องวัด เป็นเครื่องวัด บ่งบอกให้รู้ว่าที่ผ่านมาโยมเจริญกุศลผิด มันเป็นกุศลเพียงเล็กน้อยแค่นั้นเองแต่มันเป็นตัวกุศล มันมีอวิชชาตัณหาอุปาทานเนี่ย เป็นตัวกำกับ มีอัตตาตัวตนเต็มที่ในการกระทำ เป็นกุศลนิดหน่อย โดยส่วนใหญ่เป็นอกุศล แม้ไปสวดมนต์แม้ไปทำกิจกรรมทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่ต่างอะไรแล้วเพราะโยมก็ได้เงินได้ชื่อเสียงได้อะไรจากการสอนใช่ไหม ครับ มันไม่ได้เป็นไปโดยความเข้าใจในลึกซึ้งในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆหรอก แต่นี้ก็เลย หนึ่งบอกให้แกฟังธรรมให้เข้าใจฟังธรรมด้วยศรัทธายังไง แล้วก็เข้าใจในเรื่องสติปัฏฐานจริงๆยังไงแต่นี้ โอ้นี่ก็บอกรายละเอียดในการเจริญสติปัฏฐานบอกรายละเอียดในการที่จะดึงอารมณ์เหล่านี้มาวิจัยแยกแยะ แล้วถ้านิมิตเหล่านี้เกิดขึ้น เนี่ย นิมิตเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ย จะแปลเปลี่ยนยังไงนะจะแปลเปลี่ยนยังไง จะทำสติสัมปชัญญะของตนเองให้แข็งแรงยังไง ถ้ามีกัลยาณมิตรก็เปลี่ยนได้ง่ายอย่างเมื่อกี้ที่โยมฉลกถามว่าถ้า วิมานปรากฏเกิดขึ้น ถ้าอย่างเงี้ยอย่างน้อยอย่างนี้ก็ไปเกิดสุคติอันนี้ไม่เสียหาย ไปเกิดสุคติ ทีนี้ถ้าถามว่า เหมือนพระเถระที่บอกว่านิมิตปรากฏ แต่พระเถระเนี่ยรู้แล้วจะต้องไปเกิด เพราะกำหนดเรื่องปฏิจจานี่จนเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วว่าตัวกรรมเนี่ย เหมือนกับการโดดลงในหลุมฐานเพลิง ตัวปฏิสนธิวิญญาณเหมือนกับการถูกหอก ทิ่มตอนเช้า100 เล่มกลางวัน100 เล่มตอนเย็น100 เล่ม
วิญญาณอาหาร
ใช่ไหม
นั่ง
ไอตัวผัสสะอาหารหรือผัสสะ ก็เหมือนกับการแม่โคถูกลอกหนังไปยืน เนี่ย ไอตัวเกาลิงกลาหารก็เหมือนกับสองสามีภรรยากินบุตรตนเอง แปลว่าขันธ์ห้าเนี่ย ไอ้ พอเอาไอ้ตัวอาหารสี่เป็นปัจจัยแก่ตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทานใช่ไหมถ้าอาหารสี่เนี่ยเป็นปัจจัยแก่ตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยแก่ภพภพเป็นปัจจัยแก่ชาติชาติเป็นปัจจัยแก่ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสปายาต ก็กำหนดรอบรู้อาหารสี่พอรอบรู้ตามความเป็นจริงตัณหาเกิดไหม ไม่เกิดสติสัมปชัญญะก็เกิด พอสติสัมปชัญญะนี่แหละเกิดขึ้นมาก็มาวิจัยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น แม้แต่วิมานที่ปรากฏแท้ที่จริงถามว่า สติสัมปชัญญะเวลาเกิดขึ้นมาแม้วิมานที่ปรากฏก็ไม่พึง ก็ไม่ใช่เป็นที่ปรารถนา ในบรรดาพระอริยะทั้งหรือบุคคลที่ฝึกตนเองจะเป็นอริยะทั้งหลาย อย่าว่าแต่ตัวนิมิตเหล่านี้เลยแม้แต่เสือที่กัด ก็ข่มตัวทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นมา ได้ปราโมทย์ได้ปีติได้ปัสสัทธิได้สุขได้สมาธิเหมือนกันเวลาวิมานเกิดขึ้นก็ในยะเดียวกันทำศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นก็ข่ม ให้กูตัวกุศลจิตเกิดขึ้นพอกลุ่มนิวรธรรมสงบ สติสัมปชัญญะก็มาวิจัยแยกแยะ ว่ายังปรารถนาอยู่ไหม รูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ไปเป็นมนุษย์ไปเป็นเทวดาทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น ก็คือไปได้ชาติทุกข์ไปได้ชราทุกข์ไปได้พยาธิทุกข์มรณะทุกข์ได้โสกะปริเทวะ ก็เกิดความเบื่อหน่ายนะเบื่อหน่ายก็เอาวิจัยยังไง วิจัยเห็นกระแสชีวิต ที่เป็นไปในตัว วิถีจิตที่ไปรับกรรมอารมณ์กรรมนิมิตหรือคตินิมิตนะ ในบรรดาวิถีจิตนั้นแต่ละขณะ เช่น ในตัว จักขุทวารวิถีที่ไปเห็น ถามว่าในจักขุวิญญาณวิญญาณขันธ์ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ แล้วก็ตัวจักขุประสาทเป็นต้นเป็นรูปขันธ์มหาพุทธรูปปาทายรูป ถามว่าแท้ที่จริงไปกระจายเห็นความจริงของขันธ์ห้าที่เกิดดับสืบต่อไปทุกๆขณะ แล้วก็เห็นการทำกิจ แล้วในที่สุดจริงก็ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ใช่ไหม วิจัย รูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเพราะอวิชชาเกิด จักขุวิญญาณเกิด เพราะตัณหาเกิดจักขุวิญญาณเกิดเพราะอุปาทานเกิดจักขุวิญญาณเกิดเพราะกรรมเกิดจักขุวิญญาณเกิด เพราะตัว สังขารเกิดจักขุวิญญาณก็เกิดสัมปติชนะสันติรณะเป็นต้นก็เป็นอย่างนี้พอไปวิจัยอย่างนี้เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งเหตุทั้งผลทั้งเหตุทั้งผล ก็ไม่ทำปัจจุบันเหตุที่เป็นอวิชชาตัณหาอุปาทาน สังขารและกรรมไม่ทำตัณหาให้เกิดขึ้น สติสัมปชัญญะก็เกิดขึ้น ก็เห็นความจริงของกระแสชีวิตยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ ถ้าทำกิเลสที่เป็นตทังคประหารได้เป็นไปตามลำดับ สมมุติไม่ทัน กระแสชีวิตดับก่อน แม้ไปเกิดในวิมานเป็นกรรมที่มีความแข็งแรงมากนะสติสัมปชัญญะและปัญญาเนี่ย แม้ไปเกิดเป็นเทวดาก็จะไม่เพลิดเพลิน ไม่เพลิดเพลินกลุ่มนี้เพราะไปการพิจารณาแม้ไปได้เห็นเพื่อนเทวดาทั้งหลายมากระซิบบอกมีโอกาสจะบรรลุเป็นเทวดาด้วย หรือถ้า ภิกษุที่มีฤทธิ์ไปแสดงธรรมก็มีโอกาสบรรลุด้วย หรือเทพบุตรแสดงธรรมก็มีโอกาสบรรลุด้วยเพราะเป็นคนที่ไม่ประมาทมัวเมา ในนิมิตหมายนั้นแต่ถ้าหากว่ามีกุศลที่มีกำลังเพียงพอก็บรรลุก่อนใช่ไหมแต่ถ้าไม่บรรลุก่อนถึงไปเกิดก็ไม่เสียหาย กลุ่มนี้จะเป็นพวกขิปปาพิญญานะ พวกนี้จะตรัสรู้เร็วนะ แม้ไปเป็นเทวดาไม่ได้บรรลุถ้ามาเกิดทันสมัยพระพุทธเจ้าก็เป็นเหมือนท่านพระพายะ ทารุจริยะเห็นไหมฟังไม่กี่คาถาก็บรรลุหรือเป็นสันตติมหามาตย์เงี้ย หรือเหมือนพระสารีบุตรเป็นต้นเนี้ย นั้นบุคคลเหล่านี้ยังไงยังไงก็ไม่เสียหายถ้าวิจัยพิจารณาอย่างนี้ วิจัย จนเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถึงแม้ได้ขอให้ได้กำลังของวิปัสสนาญาณก็แล้วกัน วิปัสสนาญาณที่เป็นตทังคะประหารละตัณหาละอุปาทานละกรรม ที่จะนำไปสู่วัฏฏะ ที่มีตัวยึดมั่นถือมั่นเป็นปัจจัยละสังขารเป็นต้นเหล่านี้ละอวิชชาเป็นต้น ตัวนั้นก็เป็นกุศลจิตเกิดจริงแต่ว่าเป็นวิปัสสนากุศลเกิดขึ้นมา คนประเภทนี้แม้ไปเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเขาไปเป็นติเหตุกะปฏิสนธิ พอเป็นติเหตุกะปฏิสนธินี่นะมองวิมานเนี่ยไม่ลึงรัดใจอีกเลยมีอัธยาศัยที่เบื่อหน่ายคลายกำหนัด ว่างั้นเถอะนี่เป็นลักษณะเนี้ยถึงแม้ไม่ได้บรรลุก็ได้ดี ถ้าหากว่าอัธยาศัยสั่งสมเพียงพอก็บรรลุทัน ไม่มีอะไรเสียมีแต่ดีอย่างเดียว ผิดกับการที่บุคคลที่ไม่มีวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นมาเนี่ยพอไปเกิด ไปลืมตัวทั้งชีวิต เหมือนเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย สังเกตดูที่ กว่าเราจะได้กำลังของวิปัสสนาญาณเล่นซะโอ้โห เนี่ยกว่าจะหาทางถูกแทบแย่อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้บอกให้เห็นว่าเรานิมิตที่ปรากฏก่อนหน้านั้นเราไม่ได้กำหนดหมาย พอไม่ได้กำหนดหมายพอได้รับผลพอได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ดีใจอย่างเดียว หรือเกิดในตระกูลสูงได้แล้วยิ่งเพลิดเพลินใหญ่ ยิ่งมีสติปัญญาไปแล้วก็หลงในสติปัญญาของตัวเอง ยิ่งฉลาดในวิชาการที่เรียนจบมาแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นอยู่อย่างนั้นเพราะไม่ได้กำหนดหมายก่อนหน้านั้นหรือนิมิตนี่มาปรากฏวิปัสสนาปัญญาไม่ชำระพอไม่ชำระในนิมิตนั้น ก็มาปฏิสนธิไอ้ตัวปฏิสนธินี่เต็มตัวเลยนะเนี่ยมีอวิชชาตัณหาอุปาทานเนี่ย ที่ไม่ได้ถูกละด้วยเป็นปัจจัยเต็มที่เลยว่างั้นเถอะแต่บางคนเกิดมาปุ๊บทำไมเขาเบื่อหน่าย7 ขวบออกบวช7 ขวบได้บรรลุอะไรต่างๆเหมือนนางวิสาขาเนี่ยอันนี้บ่งบอก เขาไม่ลุ่มหลงในนิมิต ไม่ลุ่มหลงในนิมิตไม่ลุ่มหลงในวิถีจิตที่ไปรับนิมิตนั้น แล้วก็ไม่คือวิจัยแยกแยะ แม้ไม่ทันในสถานการณ์นั้นเวลามาเกิดบุคคลเหล่านี้เป็นคนที่อโลภะเด่นคือความไม่โลภอโทสะเด่นคือความไม่โกรธอโมหะก็เด่นคือตัวปัญญา ติเหตุกับปฏิสนธิชัด ตอนนี้บุคคลเหล่านี้เขาประเภทที่เกิดมาแล้วก็เป็นคนที่มีอัธยาศัย ทั้ง เนกขมัชชาสยะอัธยาศัยออกจากกามก็เด่นอโลภัชชาสยะอัธยาศัยที่ไม่โลภอโทสัชชาสยะอัธยาศัยที่ไม่โกรธอโมหัชชาสยะอัธยาศัยที่เด่นที่ปัญญา แล้วก็ปวิเวกัจชาสยะน้อมเข้าหาวิเวก กายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวกแล้วก็นิสรณัตถชาสยะอยากออกจากภพ มีทรัพย์ก็ไม่ติดในทรัพย์มียศก็ไม่ติดในยศ ไม่ติดอย่างนี้เป็นต้นพอชัดไหม โอ้หมดเวลาเลย เกินเลย เอาเชิญท่านทั้งหลายทำฝึกจิตให้มั่นคง ฝึกจิตให้มั่นคง เชิญท่านทั้งหลายฝึกสมาธินะ มีเวลาฝึกจิตให้มี คุณภาพสมรรถภาพและความสุขในช่วงนี้ประมาณ20นาทีนะประมาณ20นาทีนะ เชิญท่านทั้งหลาย ใช้เวลาทุกนาทีให้ได้ประโยชน์สูงสุด ให้ได้ประโยชน์สูงสุด จากการได้ฝึกตนนะ ทำจิตให้มีความ อาถรรพ์ตั้งมั่น